ามารถเอาไปแบบกระโดดนะคะ กระโดดแล้วแบบทิ้งน้ำหนักตัวลงให้แบบแก้มมันยุ่งยุ่งยุ่งอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบช้าๆวุ้งวุ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ 5 4 3 2 ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับ Archii Channel อีกแล้วนะคะ Channel ที่จะสอนน้องๆเล่น TikTok แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโออย่างง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ คลิปนี้พอดีเลยนะคะ พี่ชีอยากจะมาสอนวิธีการทำ slow motion ค่ะ การทำ slow motion ในคลิปวิดีโอนะคะ คือทำง่ายมากๆ แล้วก็ทำแล้วจบในแอป TikTok เลย ไม่ต้องไปทำจากโปรแกรมข้างนอกทำในคอมพิวเตอร์ไม่ต้องนะคะทำใน TikTok ที่เดียวนะคะ และใครที่เล่น TikTok มาได้ระยะหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่า slow motion ทำยังไงก็มาดูคลิปนี้ได้ค่ะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่า เอ๊ะหรือว่าคนที่เคยเล่นมาแล้วนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ โอเค อยากจะรู้ว่าการทำ slow motion ในคลิปวิดีโอใน TikTok ทำยังไงนะคะ ตามพี่ชีไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าที่แอป TikTok ของเราก่อนนะคะ และหน้าพี่ชีก็จะเป็นมุมเสยอีกแล้วนะ กดที่ปุ่มบวกนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นหน้าเรานะคะ ใช่สิก็ต้องเป็นหน้าเรานะคะ จะเป็นหน้าคนอื่นไปได้ยังไง โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมากดที่ Speed นะคะ ทางด้านขวามือ แถบขวามือนะคะ จะมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่เยอะแยะไปหมดเลย เรากดที่คำว่า Speed ค่ะ พอกดปุ่ม Speed แล้วนะคะ มันก็จะมีตัวเลขนะคะที่เป็น 0.3x 0.5x 1x 2x 3x นะคะ ไอตัวนี้แหละที่จะทำให้วิดีโอของเรานะคะ slow motion หรือจะเป็นเร็วกว่าเดิมนะคะทำแบบรวดเร็วปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าการทำ slow motion เหมือนที่คลิปอื่นๆทำนะคะ เขาทำกันยังไง พี่ชีจะกดที่ 0.3x นะคะ ซึ่งเป็นการทำ slow motion ที่แบบช้าที่สุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำอะไรกันดี ก่อนจะมาอัดคลิปนะคะ เราต้องมาวางแผนก่อนนะคะ ว่าเราจะทำคลิปอะไรนะคะ คลิปที่กำลังจะทำตรงนี้นะคะ พี่ชีก็อยากจะทำภาพ slow motion แบบ ตอนแรกเราก็อยู่เฉยๆของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็สยายผมออกประมาณนี้นะคะ ตอนที่เราถ่ายธรรมดานะคะ เราก็เป็น 1x เอาสักประมาณ เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ อย่างคลิปวิดีโอที่พี่ชีทำเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ตอนแรกนะคะเราถ่ายปกติก็คือเป็นภาพที่มันไม่ได้เร็วหรือช้าเกินไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เป็นภาพ slow motion นะคะต่อกันไปอย่างนี้แล้วถามว่าน้องๆนะคะยังบอกว่าพี่ชีคะมันยังช้าไม่พอค่ะหนูอยากได้ช้ากว่านี้นะคะพี่ชีมีวิธีค่ะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะโอเคเรามาดูกันนะ เราจะทำให้คลิปนี้ช้าลงอีกนิดนึงเรามากดที่ Effect นะคะเสร็จแล้วมาเลื่อนตรงแถบด้านล่างสุดกดไปที่ Time ที่แปลว่าเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกในช่วงของเวลาที่เราอยากจะให้มันช้ากว่าเดิมนะเอาเป็นจุดนี้ละกัน แล้วพี่ชีจะกดคำว่า slow mo นะคะตรงนี้ slow mo กดไปเลย นี่ค่ะโหจะยิ่งช้ามากกว่าเดิมเลยนะคะการสะบัดผมนี่ เรียกได้ว่าการทำ slow motion แบบ double slow นะคะคือตอนแรกเราก็ทำให้มันช้าอยู่แล้วโดยการกด 0.3x นะคะเสร็จแล้วเรามาเข้าที่ Effect ไปที่ Time แล้วก็กด slow mo นะคะแค่นี้นะคะคลิปของเราก็จะแบบช้าได้ใจมากๆเลยนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะเอาฟังก์ชัน slow mo ไปใช้นะคะก็สามารถเอาไปแบบกระโดดนะคะกระโดดแล้วแบบทิ้งน้ำหนักตัวลงให้แบบแก้มมันยุ่งยุ่งยุ่งอย่างนี้นะคะมันก็จะแบบช้าๆวุ้งวุ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือใครอยากจะแบบไปเตะฟุตบอลหรือว่าอยากจะเต้นนะคะหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างโยนน้ำลงมาอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถทำให้มันเกิดภาพ slow motion ได้ด้วยฟังก์ชันนี้นะคะแล้วน้องๆมีไอเดียอะไรเพิ่มอีกไหมคะในการทำ slow motion เขียนคอมเมนต์บอกพี่ชีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้เอาลองไปทำคลิปกันดูยังไงล่ะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีทริคอะไรดีๆนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบาย